วันนี้นึกอยากผัดอะไรโอ้ยเกี่ยวกับผัดกระเทียมก่อนพี่น้อง ผัดมาม่ากะหล่ำนะคะ ใส่หมูนะคะ พอกระเทียมเจียวแล้วมาใส่หมูกันนะกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมๆกระเทียมหอมแล้วเอาหมูนะคะ มาผัดโคเรโคเรนะคะ ให้เขาสุกก่อนเนาะพี่น้อง หอมมากเลย เดี๋ยวเอากระหล่ำลงมาใส่เลยพี่น้อง ช่วงเอากระหล่ำลงก็เร่งแก๊สหน่อยพี่น้อง <laughs> เยอะมากเพราะว่าชอบกินผักนะคะ แต่ว่าเขาก็ยุบลงนะคะ นะคะ ผัดผัดกระหล่ำให้ยุบก่อนพี่น้อง ในช่วงขณะเราผัดเขาก็ปรุงเครื่องลงไปน้ำเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าที่ขาตั้งกล้องบ่ค่อยสะดวกเดี๋ยวขออนุญาตผัดกันด้วยพี่น้องปรุงกันพี่น้องปรุงตามชอบนะคะนะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะจะเป็นออกสีสันให้เราได้เห็นด้วยนะคะ ผัดให้กระหล่ำยุบสักหน่อยมาม่าเราต้มเราลวกแล้วเราก็เอาลงมาค้นค้นผัดนะพี่น้องเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ที่ ให้กระหล่ำ สลดตัวยุบลงอีกสักนิดนะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ๋ยคนโคเรโคเรไปเลยไปอยู่ในจานเลยเนาะพี่น้องปรุงรสตามชอบไปปรุงอีกก็ได้นะคะ โอเคค่ะนี่แหละง่ายๆนะคะ ให้น้ำงวดก็จะได้ตักใส่จานไปดูกันตักใส่จานเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องจ๋าเรามาปรุงปรุงอะไรปรุงรสตามชอบพี่น้อง โอ้จานใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่ามาม่าแค่สองไอ้นั่นนะ ไอ้สองแพ็คที่ว่าซื้อมาม่าบ่แม่นมาม่าแบบมีเครื่องนะคะเป็นมาม่าไอ้นี่ มาม่าโดยตรงนะคะ ว้าว โรย ปรุง <laughs> ผู้ใดผัดบ่ปรุงก็ได้เลยค่ะพี่น้องนะทางนี้ก็จะประมาณนี้เปรี้ยวก็ อ่ะไม่มีมะนาวกับน้ำส้มสายชูสักหน่อยนะคะ อือหือ สวยเลยพี่น้อง บ่ใส่ไข่เด้อพี่น้อง ตั้งใจไม่ใส่ไข่นะคะเพราะว่าอยากกินแบบนี้ว้าวพี่น้องเอ้ย หล่นจานมามามา แซ่บๆบัดนี้ ดูพี่น้อง เฮ็ดกิน เมนูเบื่อข้าวก็จัดกินสิพี่น้องกินง่ายๆอือหือ เฮ็ดกินง่ายๆอือหือ เสียงน้องมา เล่นกัน พี่น้อง มักผักบ่เป็นหยังดอกช่วงนี้ผักเยอะก็เฮ็ดกินแบบง่ายๆสบายๆอือหือ มาดูพี่น้อง อืม แซ่บสไตล์ข่อยคือเก่าพี่น้อง ผู้ใดมีผักเนาะ ประเภทนั่นประเภทนี้ผัด คนชอบเส้นนะคะ เอาเส้นยางผัดก็ได้เนาะพี่น้อง พอดีมื้อนี้คิดอยากกินมาม่า กะหล่ำก็แบบ อื้อหือ หัวใหญ่ๆซื้อมาเนาะพี่น้อง มันกรอบดี อืม แซ่บ <laughs> ว่าใส่ผักหลายก็หน่อยคือเก่าพี่น้องมันยุบลง <laughs> คนมักผักเนาะ คันสิผัดแต่ผักหลายก็กินได้อยู่หักอันนั้นเราก็ต้องมีเส้นแหน่มีเนื้อแหน่เนาะ หมายถึงใส่หมูใส่หยังก็ได้นะตามถนัด อืม อืม แซ่บ จักแซ่บจักหิวแล้วพี่น้อง แต่มันแซ่บอีหลีพี่น้อง อืมแซ่บ อือหือ หอมใหญ่โพด อืม อือหือ อืม หมูก็หั่นสไลด์บางๆนะพี่น้อง ก็แซ่บเข้าเครื่องดี เหมือนเดิมพี่น้อง ขออนุญาตกินต่อแซ่บหลายนะคะ เฮ็ดกินง่ายๆคือเก่าพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า